บอกขนาดดินทรายไม่แพ้ดินเหนียวอะ
ดินนุ่ม
เออ
เห็นไหมดินทรายตรงโน้นน่ะแดงแจ๋เลยนะ
เออ
เออหนาดินทรายเขายังบอกโอ้โหดินทรายมึงทำได้ขนาดนี้นะ
โน่นนะเมื่อก่อนมีอันเขินต้องก็เดาใช่ไหม
อ่า
เฮ้ยว่า
แดงแจ๋เลย
เมื่อก่อนเป็นนักเขิน
ฮะ
คราวนี้เรา
อืม
จกเอาดินนาเขินน่ะปรับให้เป็นพื้นเดียวกันนะ
มาถม เนี่ยนะแปดมันพื้นเดียว
เอามาถมตามเนี้ย มาถมทั่วเลย
อืม
คนปั่นบอกทำไม่ได้แล้ว
อืม
เว้นไปก่อน
ให้เว้นไปก่อนมันแข็ง
แต่เว้นไปก่อนแต่เราบอกว่าครับเดี๋ยวทำไปนะได้ไม่ได้ก็ปล่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวจุลินทรีย์ไปราดเลย
จุลินทรีย์ไปลงถังเลย
ถังเลย ดำเข้าเลยตอนเนี้ย
แล้วจ้างมันมันย่ำบอกเฮ้ยมันทำได้เนี่ย
ก็ได้ไปนะ
เออ
อ่าลมเลย
งงเลยใช่ไหมงงเลย
งง
อ่า
หน่อยแล้วมันก็
สองสองสี่สองนี่ใช้สองสองนี่ได้สิบไร่นู่น
ดีขึ้นอ่ะ
โอ
โอ้สิบ้ไร่
สิบไร่เลย
ก็ก็ร้อนต้องขีดได้ต้องสิบไร่เอ้ยเราขีดสิบไร่สองก็ร้อนไงวะมันเหลือ
อืม
สองก็ร้อนสิบไร่อ่ะ
ว่าขีด
อืมสอง
สองก็ร้อน
สองแกลลอนสำหรับกากน้ำตาลสิบไร่แล้วก็จุลินทรีย์สี่ซองประมาณสิบไร่อ๋อโอ
อ่า อ่าเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ยยายเชื่อมใช้
เค
double แล้วเดี๋ยวนี้
ได้แล้วบ้านเนี่ย
<laughs> ตอนแรกว่าให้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 
เราจะเร่งให้
เออ
ใช้แค่
ให้
แล้ว
แค่
นี้นะ
มันดีเราก็ต้องใช้ให้เพิ่มนะ
ใครแค่สองมันมันไม่ค่อยขาวนี่ยะคนหน้าสูงแกบอกนะบอก
ฮะฮะ
ค่ะ
มึงลองสองสองสิโอ้โหเนียนเลย
ถ้า
เนียนเลย
ดินเราคงที่อ่ะใช้สองเดียวก็ได้
เออ อ่าคนมาเกี่ยวพูดงี้
ค่ะ
เพราะ
นะ
เพราะหมื่นกว่าใส่
ตอนแรกมันไปเกี่ยวโน่นนานานี่เหนียวนะมันบอก
เออ
ผมไม่เกี่ยวนาที่เหนียวมาไอ้เหี้ยปักได้ไล่แล้วเขียนกว่าเลยบอกกที่บ้านยังว่าเนาะนาที่สายเนาะเขานี่เหนียวบอกถึงว่าที่ที่สายยังมาสู้ที่เหนียวได้ไงผมมาลงเกี่ยวแล้วรถติดอ่ะเกี่ยวมาไหลติดเลย <laughs> หัวล่อใหญ่เลย
ดินดี
เออบอกขนาด
ยินดี
ดินนุ่ม
ดินสายไม่แพ้ดินเหนียวอ่ะ
เอออ้าวก็นั่นแหละ
เขาก็ดำเขาก็ดำ
เอาสิ เอาสิ
เอาซิเอาซิเอาซินี่แหละจุลินทรีย์อย่างเดียวเลยนะเนี่ย
เออไม่แพ้ เออ เออ
ไม่คนทำมีฝีมือด้วย
ก็เล่าเขาฟังบอก เออ
เออ
วางแผนแบบ
วางแผน
เออ
วางแผนดีนัก
ด้วย
อืม
จุลินทรีย์ดี
วางแผน
ถามแต่เขา
เขา
อืม
ไม่ค่อยทำ
ไม่ใช้
อืม
เขาเขาเขาบอกเปลือก
เขาบอกเขาทำไม่ได้
มันมันช้ามันทำไม่ได้
ใช่เพราะต้นทุนเขา
ไม่คือเขาทำทีเดียวเขาจะให้เด่นดีพึบเลย
อืมก็คือเขา
วันหลังไอ้คนนั้น
ใจร้อน
ใจร้อน
เออใจร้อนมันค่อยๆดีของเงี้ยมั้งมันก็
ใจร้อน
ส่วนใหญ่คนจะใจร้อน
เพราะที่บ้านทำทุกรอบไงแล้วทำที่ไรก็หมักทุกรอบ
อืม
ครับ
อืม
อืม
ใช่
เพราะบางเจ้าอ่ะเขารีบนะน้ำมันจะแห้งอะไรทั้งนองเนี้ย
เขากลัวไม่มีน้
น้ำก็ต้องแห้งกลัวไม่มีน้ำถึงว่าที่เขาไม่มีก๊อกนะถึงว่าปั่นวันนี้พรุ่งนี้ทำเทือกมันลืมหวานเลยนะ
ำโอ
โอ้โหเนี่ย
้
บางครั้งอ่ะเขาทำไม่ได้คือต้นทุนเขาไม่มี
ค่ะ
ใช่
บางครั้งต้นทุนเราต้องต้องมีหน่อยหนึ่งถ้าเรากู้เขามามันก็เหมือนว่าเพิ่มอีกถ้าเราบวกดอกไปเหมือนแล้ว
อืม
ลงทุนสูงไง
ก็เลยไม่ใช้
เออ